สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะฮะต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์เดี๋ยววันนี้มาสรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลที่ญี่ปุ่นกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับในวอลเลย์บอล วี คัพนะฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะแล้วก็เดี๋ยวไปสรุปผลของลีกดิวิชั่นสองด้วยเนาะสำหรับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับวันที่เก้าแล้วก็วันที่สิบมีนาคมนะฮะในลีกญี่ปุ่นก็เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอล วี คัพแล้วนะเพราะว่าลีกดิวิชั่นหนึ่งนี่แข่งขันจบไปแล้วเมื่อตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันบอลถ้วยนะฮะหรือว่า วีคัพนี่แหละซึ่งก็จะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งนะครับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ วีคัพก็จะคล้ายๆกับครั้งที่ผ่านมานั่นก็คือตัวผู้เล่นตัวนักกีฬาเนี่ยที่ทางสมาคมญี่ปุ่นได้มีการเรียกตัวไปก่อนหน้านี้เนี่ยจะไม่ได้มาแข่งขันในรายการนี้นะครับใครที่มีชื่อเขาไปซ้อมกับแคมป์ทีมชาติเนี่ยก็จะไม่ได้เล่นในรายการ วี คัพนะฮะก็จะเป็นพวกบรรดาดาวรุ่งบรรดาตัวสำรองนะฮะหรือบางสโมสรเนี่ยตัวนักกีฬาต่างชาติเนี่ย ที่เป็นโควต้าต่างชาตินะก็ปล่อยกลับไปแล้วนะครับจะเหลือเป็นแค่ส่วนใหญ่จะเหลือเป็นแค่โควต้าอาเซียนสำหรับการแข่งขัน วี คัพเนี่ยสิบสองทีมในลีกญี่ปุ่นเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มละหกทีมนะแต่ละกลุ่มแข่งขันไปพบกันหมดนะครับเพื่อคัดเอาอันดับหนึ่งและก็อันดับสองผ่านเข้าสู่ในรอบรองชนะเลิศต่อไปนะครับสำหรับในกลุ่ม A เนี่ยก็จะมี เอ็น อี ซี Red Rocket Camp V League นะฮะของอัชรพรคงยศจะอยู่สายเดียวกันกับไซตามะอาเกโอเมดิกเดนโซแอริบีฮิตาชิอาเซโมริเวอรี่ของทัดดาวนึกแจ้ง พี เอฟ ยู บูแคทนะแล้วก็คุโรเบะออคาเฟริสของพิมพิชยากกรัมนะฮะส่วนกลุ่ม B นะครับก็จะมีโทเรแอโร่นะฮะทีมของน้องไก่วิมลรัตนพันธ์นะครับปีที่แล้วนะครับเป็นรองแชมป์ วี League นะก็เลยได้มาเป็นทีมวางในกลุ่ม B แล้วก็จะมีฮิซามิเฮลสปริงนะทีมของชิตพรกำลังมาก เจ ที มาเวลัส โตโยต้าออโตโมบิลควินซี่ของคัทยาบรุงสุขโอกายาม่า สี่เก้านะฮะแล้วก็เพสติดอินเตอร์เนชั่นแนลอารันมารีน้องใหม่ลีกดิวิชั่นหนึ่งในฤดูกาลนี้นะสำหรับเกมการแข่งขันเมื่อวันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมาเป็นเกมในวันแรกคู่แรกนะครับผมฮิตาชิอาเซโมริเวเล่ทีมของทัดดาวนึกแจ้งนะครับลงสนามพบกับ พี เอฟ ยู บูแคทนะฮะโอ้แล้วก็เกมการแข่งขันในคู่นี้ทัดดาวได้ลงสนามเป็นตัวหลักนะครับผมแล้วก็พาทีมเก็บชัยชนะไปได้สามต่อหนึ่งเซตนะครับนะยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สามสิบ แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบหก คะแนนนะฮะโดยที่ทัดดาวนึกแจ้งได้ลงสนามเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็ผลงานยอดเยี่ยมมากนะครับทัดดาวตบไปสิบห้าคะแนนบล็อกไปได้เจ็ดคะแนนแล้วก็เสิร์ฟเอสไปอีกหนึ่งแต้มด้วยกันนะผมถือว่าเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับทางทัดดาวนึกแจ้งในการลงสนามศึก วี คัพนะฮะในปีนี้เนาะอ่ะนี่ก็เป็นเกมนัดเดียวของทางฮิตาชิที่ลงเล่นในกลุ่ม A นะครับในสัปดาห์นี้นะส่วนเกมในกลุ่ม A อีกคู่นะครับผมก็เป็นการลงสนามพบกันระหว่างคุโรเบะอควาเฟริสนะครับทีมของน้องบีมพิมพิชยาโกกรัมนะครับพบกับเดนโซแอริบีนะโดยในเกมนี้เนี่ยน้องบีมได้ลงสนามเป็นสำรองให้เซตสองนะครับแล้วก็ได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเซตที่สามแล้วก็เซตที่สี่แต่ว่าในนัดนี้นะครับเป็นทางด้านของเดนโซที่เอาชนะไปนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า สิบเก้าแล้วก็ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสองคะแนนนะครับพิมพิชยาก็ถึงแม้ว่าจะลงเล่นตัวจริงเต็มๆแค่สองเซตแต่ก็ทำไปได้ทั้งหมดสิบสามคะแนนด้วยกันนะครับผมส่วนเกมในกลุ่ม B นะครับทีมนักกีฬาไทยลงทำการแข่งขันทั้งหมดสองทีมด้วยกัน Toyota Automatic Quincy ของพัทยาบำรุงสุขนะครับเจอกับโอกายาม่าซีเก้านะครับโดยที่ ทางฝั่งของโตโยต้าเนี่ยนะครับไม่ได้ใช้หัตยาลงเล่นเป็นตัวจริงในแมตช์นี้นะครับก็เปิดโอกาสให้กับผู้เล่นสำรองในทีมได้ลงสนามแล้วก็แมตช์นี้นะครับเป็นทางด้านของโอกายาม่าที่ชนะไป สามศูนย์ นะครับ ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบห้า สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อ สิบหก นะทีมของโตโยต้าของเตยก็แพ้ไปในแมตช์นี้นะส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับโอ้โหนี่รอมาเนิ่นนานอย่างมากสำหรับน้องยุ้ยชิตพรกำลังมากนะครับได้ลงสนามเป็นตัวจริงแล้วนะครับให้กับฮิซามิสึสปริงนะครับพบกับทางด้านของเพชรอินเตอร์เนชั่นแนลอารันมาเร่นะแล้วก็ในแมตช์นี้เนี่ยสปริงเอาชนะไปได้สามต่อสองนะครับลุ้นเหนื่อยเลยทีเดียวนะ ยี่สิบห้า สิบเจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบเก้า แล้วก็ สิบห้าต่อ สิบเอ็ด คะแนนนะครับชิตพรได้ลงเล่นเต็มๆเลยนะทั้งหมดห้าเซตนะครับทำไปได้ทั้งหมดหกคะแนนโดยเกมรุกทำไปได้หนึ่งแต้มนะฮะแล้วก็เกมบล็อกทำไปได้ห้าแต้มด้วยกันนะยังได้ลงสนามแข่งขันนะมันก็เป็นประโยชน์เหมือนกันสำหรับศึกวีคัพที่อย่างน้อยนักกีฬาไทยเรานะจากที่ไม่ได้เล่นในลีกก็ได้ลงเล่นในรายการนี้แหละส่วนเกมในวันที่สิบนะครับมีทีมของนักกีฬาไทยลงทำการแข่งขันกันสามทีมแล้วก็แข่งขันกันเพียงสองคู่เท่านั้นนะครับ ไปดูกันที่คู่แรกกันหน่อยแล้วกันนะครับใน กลุ่ม A นะครับเป็นศึกไทยดาร์บี้เลยนะฮะระหว่างทีม เอ็น อี ซี Red Rocket ของเพียวชราพรนะครับลงสนามพบกับคุโรเบะอควาเวริสของพิมพิชยานะครับ เอ็น อี ซี เพิ่งจะลงสนามเป็นเกมนัดแรกนะครับขณะที่คุโรเบะเนี่ยเล่นไปแล้วนะฮะในเกมเมื่อวันที่เก้าแล้วก็แพ้มาสำหรับเกมนัดนี้เนี่ยอัชราพรแล้วก็พิมพิชยาก็ได้ลงสนามเป็นตัวจริงทั้งคู่นะโดยที่เกมนัดนี้นะครับ เอ็น อี ซี ของอัชราพรชนะไป สามศูนย์ นะครับ ยี่สิบห้า สิบหก ยี่สิบห้า สิบหก แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับเพียวเนี่ยลงเล่นยาวเลยนะครับผมแล้วก็ทำไปได้ทั้งหมด สิบสอง คะแนนด้วยกันนะครับส่วนพิมพิชยาลงเล่นไปแค่สองเซตนะครับแล้วก็ทำไปได้ทั้งหมดสามคะแนนในแมตช์นี้นะฮะสำหรับ เอ็น อี ซี ก็คว้าชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม A ไปนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับผมโทเรแอโร่ของน้องไก่วิมลรัตนพันธ์นะครับลงสนามพบกับโอกายาม่า สี่เก้า นะครับที่ชนะมาแล้วในเกมเมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมานะครับส่วนโทเรเนี่ยเล่นเป็นเกมนัดแรกแล้วก็ผลงานในนัดนี้นะครับโอกายาม่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับชนะไปสามต่อหนึ่งเซตนะครับ ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบสอง คะแนนวิมลรัตน์ได้ลงเป็นตัวจริงยาวเลยนะครับในแมตช์นี้แล้วก็ทำไปได้ทั้งหมดหกคะแนนด้วยกันมาจากเกมรุกสามคะแนนเกมบล็อกหนึ่งคะแนนแล้วก็เกมเสิร์ฟอีกสองคะแนนด้วยกันนะครับสำหรับอันดับตารางคะแนนของทางศึก วี คัพนะฮะในกลุ่ม A นะครับ เอ็น อี ซี Red Rocket ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงนะครับมีอยู่สามคะแนนนะครับจากการชนะนัดแรกอันดับสองเป็นฮิซาชิอาเซโมริเวเล่ทีมของทัดดาวนะครับชนะหนึ่งแพ้ศูนย์มีอยู่สามคะแนนอันดับสามเป็นไซตามะนะครับชนะหนึ่งแพ้ศูนย์มีอยู่สามคะแนนเหมือนกันอันดับสี่นะครับเดนโซไอริบีนะครับชนะหนึ่งนัดมีอยู่สามคะแนนอันดับห้า พี เอฟ ยู แพ้ไปสองเกมยังไม่มีคะแนนแล้วก็อันดับหกคุโรเบะอควาเฟริสนะครับทีมของน้องบีมนะแพ้ไปสองเกมก็ยังไม่มีคะแนนเช่นเดียวกันส่วนในกลุ่ม B นะครับโอกายาม่า สี่เก้า ชนะสองเกมรวดมีหกคะแนนนะครับอันดับสองนะครับ เจ ที เมรัสชนะไปหนึ่งเกมมีอยู่สามคะแนนส่วนอันดับสามเป็นฮิซามิสึสปริงนะครับของชิตพรชนะหนึ่งเกมมีอยู่สองคะแนนนะครับอันดับสี่เป็นเพสซิตอินเตอร์เนชั่นแนลอารันมาเร่นะครับแพ้ไปสองเกมมีอยู่หนึ่งคะแนน อันดับห้านะครับเป็นโทเรเอโรของวิมลรัตน์นะครับแพ้ไปหนึ่งเกมยังไม่มีคะแนนแล้วก็อันดับหกโตโยต้าของพัทยาแพ้ไปหนึ่งเกมก็ยังไม่มีคะแนนเช่นเดียวกันสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไปในศึก วี คัพนะครับวันที่สิบหกมีนาคมในกลุ่ม B นะครับ เจ ที มาเวลัสนะครับจะลงสนามพบกับทิสามิสปริงของชิตพรในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาคู่ที่สองนะครับโทเรเอโรของวิมลรัตนพันธ์นะครับจะเจอกับโตโยต้าออโตโมติควินซี่ของพัทยานะครับในเวลา สิบสองนาฬิกานะครับนี่เป็นเกมในกลุ่ม B เหมือนกันทั้งสองคู่นะครับส่วนเวลา สิบสองนาฬิกาห้านาที เอ็น อี ซี Red Rocket ของอัชราพรนะครับเจอกับฮิตาชิอาเซโมริเวเล่ของทัดดาวนะครับอ่าก็วันที่สิบหกนี่มีศึกไทยและมีสองคู่ด้วยกัน วันที่สิบเจ็ดนะครับผมไซตามะอากิโอเมดิกส์จะเจอกับคุโรเบะอัลคาเบริสของพิพิธยาในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา แล้วก็ สิบเอ็ดนาฬิกาอีกหนึ่งคู่นะครับโทเรโรของวิมลรัตน์เจอกับเพรสติดอินเตอร์เนชั่นแนลอารันมาเร่ในกลุ่ม A นะครับเวลา สิบสองนาฬิกาห้านาที เอ็น อี ซี Red Rocket ของอัชราพรเจอกับ พี เอฟ ยู Blue Cat ส่วนผลงานของทีมบุ๋มบิ๋มนะฮะชัชชุออนโมกศรีอย่างวิกตอรินาฮิเมจิลงแข่งขันในวอลเลย์บอลดิวิชั่นสองของญี่ปุ่นนะครับ นัดนี้เป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลปกตินะครับวิกตอรินาฮิเมจินะฮะลงสนามพบกับโอโนะเซกิยุฮิโรชิมาออยเลอร์นะฮะแล้วก็ผลงานในเกมนัดนี้นะครับวิกตอรินาก็ชนะไปนะฮะด้วยสกอร์สามต่อศูนย์เซตเลยนะครับยี่สิบห้าต่อสิบ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง แล้วก็ยี่สิบห้าต่อสิบแปดนะครับชัชชุออนทำไปทั้งหมดสิบเอ็ดคะแนนด้วยกันผลงานของฮิเมจิในเล่นไปสิบแปดเกมก็ชนะสิบแปดเกมรวดนะครับแล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีนะฮะฮิเมจินี่ผ่านเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศตั้งแต่สัก สามสี่ นัดก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คือการันตีเข้าไปรอในรอบชิงแล้วนะฮะโดยจะเข้าไปรอพบผู้ชนะระหว่างรุ่นอินพิเรียนแอลิสนะครับผมทีมรองแชมป์ของลีกนะจะเจอกับคุณมะแบงค์กรีนวิงทีมอันดับที่สามนะครับก็ดิวิชั่นสองเนี่ยอันดับหนึ่งจะเข้าไปรอชิงชนะเลิศส่วนอันดับสองอันดับสามเนี่ยจะไปเล่นในรอบรองชนะเลิศกันก่อนนะครับสำหรับเกมในรอบรองชนะเลิศแข่งขันในวันที่ยี่สิบสามมีนาคมนะครับแล้วก็รอบชิงชนะเลิศแข่งขันในวันที่ยี่สิบสี่ทีมของบิ๋มได้ไปยืนรอก่อนนะในวันอาทิตย์นะใครชนะก็จะไปเจอกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าดิวิชั่นสองเนี่ยปีนี้เนี่ยไม่มีการแจ้งว่าจะเลื่อนชั้นกี่ทีมเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าเขาจะปรับระบบลีกใหม่แต่ที่แน่ๆก็คือทีมมุมบิ๋มอย่างน้อยน่าจะได้เลื่อนชั้นนะครับหนึ่งในสามเนี่ยผมว่าได้เลื่อนชั้นแน่นอนนะครับฤดูกาลหน้าเดี๋ยวรออีกทีว่าเขาจะเพิ่มทีมจากสิบสองทีมเพิ่มเป็นสิบสี่หรือจะเป็นสิบหกนะยังไงก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะเพิ่มทีมแน่นอนนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีนะครับสำหรับทีมของบุ๋มบิ๋มนะฮะแต่ที่แน่ๆก็เดี๋ยวรอลุ้นแชมป์กันนะครับสำหรับทีมของน้องบุ๋มบิ๋มในวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมนะช่วงสิ้นเดือนส่วนดิวิชั่นสองทีมชายนะครับโออิตะมิโยชิไวเซแอดเลอร์ของน้องเบสสุปกรณ์นะครับเกมในวันที่สิบที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเกมนัดรองสุดท้ายนะครับก็เอาชนะซึคุบะยูไนเต็ดซันไกอาไปได้ สามศูนย์ เลยนะครับยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ยี่สิบห้าต่อสิบหกนะครับผมสุปกรณ์ที่ทำไปทั้งหมดสิบหกคะแนนด้วยกันนะครับผลงานของเบสก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะคือบางแมตช์น้องอาจจะฟอร์มหลุดฟอร์มหายไปแต่ว่าก็ในหลายแมตช์ก็ทำสกอร์ได้ดีนะฮะลีกดิวิชั่นสองของทีมชายเนี่ยถ่ายทอดผ่าน ไอ จี เนี่ยมันดูย้อนหลังไม่ได้นะครับหายแล้วหายเลยแล้วถ้าดูในคอมเนี่ยมันต้องเอียงดูนะฮะมันต้องเอียงแบบเนี้ย <laughs> ดูลำบากเหลือเกินนะฮะแต่ผลงานของทีมเนี่ยเล่นไป ยี่สิบหก เกมนะครับผมชนะ สิบสาม แพ้ สิบสาม โอ้เท่ากันเลย balance เหลือเกินนะอยู่อันดับที่ หก จากทั้งหมด สิบ ทีมนะฮะแล้วก็ทีมชายเนี่ยจะไม่มีรอบเพย์ออฟลุ้นแชมป์นะฮะก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะเอาเลื่อนชั้นกี่ทีมเดี๋ยวรอดูในฤดูกาลหน้าแล้วกันนะครับนี่ก็คือทั้งหมดของสรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลวีคัพญี่ปุ่นรวมไปถึงในดิวิชั่นสองของญี่ปุ่นทั้งทีมชายและก็ทีมหญิงด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องเราวอลเลย์ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ